ได้ยินเสียงพี่ฮาร์ทไม่โดยไม่เห็นหน้าเสียงหล่อ
นี่
แล้วคนสมัยนี้ตกหลุมรักง่ายค่ะคือไม่เชื่อว่าจะเข้าไปหาเพื่อนนะคะต้องมีจุดลึกๆที่จะเข้าไปหาคู่หาเพื่อนหาที่ไหนก็ได้
ช่วงมุมมองแห่งรัก กลับเข้าสู่รายการชูรักชูรสนะครับช่วงนี้เป็นช่วงมุมมองแห่งรักมุมมองแห่งรักวันนี้ถือว่าเป็นสัปดาห์สุดท้ายของเดือนแห่งความรัก
ค่ะ
วาเลนไทน์ก็เดือนนี้เดือนกุมภาพันธ์นี่นะครับหลังจากที่เราได้พูดคุยเกี่ยวกับมุมมองแห่งรักในแง่มุมต่างๆไม่ว่าจะเป็นความรักของคุณแม่ที่มีต่อลูกชายความรักของคุณพ่อที่มีต่อลูกสาวความรักแบบสาวโสดรักกันแบบในหลายๆรูปแบบแล้ววันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของความรักซึ่ง ยุคสมัยนี้ ไม่จำเป็นต้องพึ่งพาพรหมลิขิตชักพาคุณหมอต้อ
ค่ะใช่ค่ะเพราะว่ายุคสมัยนี้รอพรหมลิขิตบางทีไม่มาเลยนะคะแล้วยิ่งประชากรเยอะๆอย่างนี้ด้วยนะคะหลายคนอาจจะต้องหาช่องทางให้กับตัวเองเปิดโอกาสให้ตัวเองแม้แต่รายการของเรานะคะเรื่องความรักเรายังเปิดโอกาสให้ทั้งใช้จดหมายแล้วก็ใช้โทรศัพท์ได้นะคะเพราะฉะนั้นมาถึงยุคนี้สมัยนี้เราก็ไม่รอพรหมลิขิตกันแล้วล่ะค่ะ
เป็นไปได้ ครับ ครับ ครับ
เราหาช่องทางหรือเปิดโอกาสไปสู่ความรักกันนะคะ
ครับเรียกว่าเลี่ยงพรหมลิขิตไปหาสื่อลิขิตสื่อที่ว่านี้ก็มีทั้งหนังสือพิมพ์รายวันนิตยสารล่าสุดนี้อินเทอร์เน็ตออนไลน์เรียกกันว่าเสี่ยงรักกันทางเว็บ
ค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาเจาะลึกกับเจ้าของช่องทางทั้งสองแบบเลยนะคะแล้วก็แขกคนแรกของเราค่ะบก.ปลานะคะศลิษา
ครับ
สยังกุลจากนิตยสารคู่สร้างคู่สมค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับและคุณปณัสย์ อลงกรณ์วรกิจจาก Webmaster Thaimate สวัสดีครับคุณอลงกรณ์
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
และน้องปลา
สวัสดีค่ะ
นะครับสบายดีนะครับ
สบายดีค่ะ
ทั้งคู่
ค่ะ
คุณอลงกรณ์นี่เพิ่งเจอส่วนคุณปลานี่เคยเจอกันมาก่อนแล้ว
โดยเฉพาะสำหรับคู่สร้างคู่สมนี่
ผมนี่แฟนประจำ
เหรอคะ
ทุกเดือน2เล่มที่หัวนอนจะต้องอ่าน
ขอบคุณมากค่ะ
คู่สร้างคู่สมเนี่ย พี่ก็เป็นแฟนมาแล้วหลายปีทีเดียวแต่หลังๆนี่ ไม่เห็นคอลัมน์ที่จับคู่นะไม่มีนะจะส่วนจะเป็นคอลัมน์เกี่ยวกับผัวเมียอะไรเหียใจนะพูดถึงความรักที่เคยมีสมหวังบ้างผิดหวังบ้างแต่ไอ้ที่บอกจับเรียกหาคู่นี่ไม่มีเคยทำไหมอาจารย์น้องปลา
แต่เดิมเคยทำนะคะทำเป็นล่ำเป็นสันเลยค่ะ
อ๋อเหรอครับ อย่างนั้นเลยนะฮะ
ค่ะ
ค่ะต้องขอใช้อนุญาตคำว่าใช้คำว่าเป็นล่ำเป็นสันจะขอยกตัวอย่างให้ดูนะคะเมื่อ
อันนี้เอาเล่มในอดีตมา
เอาเล่มเก่าๆมาค่ะอย่างเช่นในปี 2533 เนี่ยเราจะมีคอลัมน์ชื่อคอลัมน์ คู่สร้างอุ้มสมค่ะสำหรับเป็นช่องทาง ให้คนเขียน present
ตัวเอง
ตัวเองเข้ามา
ตัวเองเข้ามาก็คือบอกคุณสมบัติของตัวเองมาก็คือไม่ว่าจะยุคนี้หรือยุคปัจจุบันยุคสมัยก่อนคือคุยกับคุณปณัสแล้วก็ยังรักสายลมแสงแดดธรรมชาติล่าเริง
อันนี้คือ
ก็ยังอยู่ก็คือ
เข้าใจไม่ว่าเวลาจะเปลี่ยนไอ้ความ
บุคลิกอันนี้
ว้าเหวความเหงาความ
ใช่
โหยหาคู่ชีวิตมันยังมีอยู่
ยังมีอยู่ก็จะ ลงทุกเล่มเลยนะคะลงอยู่ตั้ง 3-4 ปีจนสามารถรวมเล่มได้เป็นคอลัมน์หาคู่ค่ะชื่อคู่สร้างอุ้มสมมีเป็นพันๆคนเลย
อ๋อ
อ๋อนี่ไม่ใช่
นะคะ
อันนี้
คู่สร้างคู่สมเป็นคู่สร้างอุ้มสม
สร้างอุ้มสมเป็นเล่มเฉพาะกิจนะคะหาคู่มี หลายร้อยคนมากเลยค่ะเป็นพันๆคนอย่างเช่น
โอ้โหเดี๋ยวโทษนี่กี่ปี
นุ้ยควรเนียงหนุ่มรูปหล่อแต่เป็นพ่อม่ายอายุ50อายุ29อยากติดต่อสาวสวยผิวขาวไม่จำกัด
อ๋อ
อืม
อายุ
เดี๋ยว
อัน
มี
นี่
นี้มันทำไมเป็นเหมือนเป็นรูปแบบไหมคะอย่างที่ว่าเนี่ยก็จะขึ้นต้นด้วยว่า
มาก ใช่ค่ะ อืม
หนุ่มอายุเท่านั้นเท่านี้อยากหาสาวหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ใช่ ค่ะก็ เป็นลักษณะของคนที่อยากจะได้คู่อะค่ะก็ต้อง
ค่ะ
แสดงสิ่งที่ดีของตัวเองออกไปจนบางครั้งเราทำเองเราคิดว่าเอ๊ะดีขนาดนี้เราทำไมยังต้องมาหาคู่อยู่อีกอะค่ะ
เออ
ใช่ไหมคะทำไมถึงหาคู่ด้วยตัวเองไม่ได้ใช่ไหมต้องเป็นฝากไว้เป็นข้อคิดด้วยนะคะ
อ๋อ อืม แล้ว work ไหมครับที่ทำมาในอดีต
work มากจนชนิดที่แบบว่า เขาเรียกว่าถล่มทลายค่ะคนส่งเข้ามารอคิวเป็น ชนิดว่าสมมุติว่า เขียนมาว่าตอนที่ส่งข้อมูลเข้ามาเงินเดือน 10,000 บาท
อืม
รอคิว2ปียังไม่ได้ลงต้องกลับมา up ตอนนี้เงินเดือนขึ้นเป็น
นี่
25,000 บาทแล้วช่วยเปลี่ยนข้อมูลให้หน่อย
New and improve โอ้โห
ใช่ค่ะแต่ตอนหลังเนี่ยที่สาเหตุที่เราเลิกไป
อือฮึ
เลิก
อือฮึ
แม้ว่าจะประสบความสำเร็จเนี่ยเนื่องจากว่ามันเป็นช่องทางให้มิจฉาชีพค่ะคุณหมอเข้ามาเช่นหลอกไปขายบริการทางเพศมีค่ะ
อืม
อ๋อ
แล้วก็ ผู้ชายก็เขียนเข้ามาหลอกผู้หญิงผู้หญิงเองก็เขียนเข้ามาหลอกผู้ชายอย่างในเรื่องเนี่ยในรูปเนี่ยส่งมาซะสวยเชียวพร้อมพอไปนัดเจอกันอ้วนอ้วนกว่าไปค่ะ
อืม อืม อืม
อ้วนเพราะว่าเขาส่งรูปสมัยเขาเป็นนักเรียนมา
โอ้ อ๋อครับ
เนี่ย
เออ
ตอนนี้มาคุยกับคุณปณัฐบ้าง
ค่ะ
ครับ
ว่าพอ
ที่มาที่ไปของ Thaimate ก่อนอื่นเลยเว็บไซต์ชื่ออะไรนะครับ
thaimate.com ครับ
thaimate.com
มาถึงยุคนี้ก็ต้องยุคอินเทอร์เน็ตนะคะตอนนั้นคุณปณัสนึกยังไงคะเปิดเว็บไซต์หรืออยากทำเรื่องราวเหล่านี้ขึ้นมา
กี่เดือนกี่ปีแล้วครับ
Thaimate นี่มีมาประมาณสัก4 ปีแล้วนะครับ
อ๋อ
ในยุคสมัยแรกๆนะฮะผมก็ได้มีโอกาสได้มาเล่นอินเทอร์เน็ตนะฮะ
ค่ะ
ครับ
ได้ไปท่องเว็บต่างๆเว็บของเมืองนอกนะฮะส่วนใหญ่จะเป็นเว็บเมืองนอกก็ไปเจอเว็บหาเพื่อนนะฮะ ของเมืองนอกก็รู้สึก
อืม
ตื่นเต้นฮะที่ว่าเราได้คุยกับใครก็ได้ที่อยู่ในโลก ใน
อีกฟากหนึ่ง
อีก ฮะคนละทวีปเลยเนี่ยฮะ
หรือที่ไหนก็แล้วแต่เข้าใจละ
แต่พอคุยไปสักพักหนึ่งแล้วรู้สึกว่า เขาอยู่ไกลกับเราเกินไปเราอยากจะคุยกับคนไทยที่อยู่ใกล้ๆกันเช่นอยากจะคุยเรื่องดินฟ้าอากาศทำไม
อือฮึ
วันนี้ยังฝนตกนั้นอะไรอย่างนี้
คุยเรื่องรถติด
คุยเรื่องรถติดคุยการเมืองหรืออะไรก็ได้ฮะ
เข้าใจ
ค่ะ
ก็เลยอยากจะสร้างเว็บ สำหรับคนไทยฮะ
ก็เลยมาเป็น thaimate.com
เลยเป็น thaimate.com
นะครับแล้วเป็นยังไงบ้างครับหลังจากที่ตั้ง thaimate.com มากระแสตอบรับ feedback แฟนๆ
ครับดีมากเลยครับว่ามีคนให้ความสนใจมากตอนแรกเรากะว่าจะให้เฉพาะคนไทยที่อยู่ในประเทศไทยมาใช้บริการของเรา
ครับ
แต่ตอนหลังกลายเป็นว่า มีคนไทยจากทั่วทุกมุมโลกเนี่ยมาใช้บริการ
อ๋อ ค่ะ
แล้วเว็บของเราเนี่ยก็ มีคนเข้ามาใช้บริการพูดคุยกันเนี่ยตลอด 24 ชั่วโมงนะ
ค่ะ
เรียกได้ว่าถ้าชมรายการนี้ตอนดึกๆแล้วยังไม่ง่วงเนี่ย ไปเข้าเว็บ Thaimate เนี่ยคุยกันได้นะฮะคุยแล้วอาจจะยิ่งไม่ง่วงนะยิ่งสนุก
นี่
เคยมีประสบการณ์หรือเคยเจออย่างที่ทางคู่สร้างคู่สมเจอบ้างไหมคะหมายความว่าคือเรายิ่งตอนเน็ตเรายิ่ง
โอ้โหคุ
คุมลำบาก
คุมไม่ได้เลยเพราะใครก็เข้ามาได้หมดจาก
มลำบากถูกต้อง
ใช่ครับ
ตรงมุมไหนของโลกก็ได้เนี่ยค่ะ
ครับคืออินเทอร์เน็ตเนี่ยมันไวฮะคนเข้ามาได้ตลอดเวลา
อืม
ครับ
ค่ะ
ฮะมันก็มีปัญหาอย่างที่คุณบก.เล่ามาเหมือนกันนะฮ
ค่ะ
ครับ
ะแต่ว่าด้วยความที่ว่ามันเป็นอินเทอร์เน็ตและออนไลน์เนี่ยเราสามารถที่จะแก้ไข
เดี๋ยวนั้น
หรือว่าแก้ไขข้อมูลอะไรเดี๋ยวนั้นเช่นเราเจออะไรที่ไม่เหมาะสมเนี่ยเราสามารถจะลบข้อความทิ้งได้
อืม
อืม
ไม่เหมือนกับหนังสือนิตยสารอะไรที่อาจจะต้องตีพิมพ์ไปแล้วมันกระจายไปทั่วทุกที่แล้วเราไม่สามารถจะไปตามแก้ไขได้ใช่ไหมฮะแต่อินเทอร์เน็ตเราสามารถแก้ไขได้เดี๋ยวนั้น
ตอนเริ่มต้นคือตั้งใจเหมือนกับเป็นเว็บไซต์ที่เป็นเหมือนอยากมีเพื่อนแล้วมาคุยกันตอนหลังๆมันกลายเป็นแบบหาคู่ไหมคะคือตอนแรกตั้งต้นคือไม่ได้ตั้งใจว่าจะให้เป็นที่ที่เขามาหาคู่กันแต่ตอนหลังนี่มีไหมคะคือเหมือนกับสไตล์อย่างที่คุณบก.ปาว่าเพราะเวลาเขียนหาคู่มันจะมีลักษณะเฉพาะเลยที่เราคุ้นเคยกันใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่
ครับ
เช่นหนุ่มใต้อายุเท่านั้นอยากเจอกับสาวเหนือหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
อ๋อครับก็มีเหมือนกันครับ
อือฮึ
เพราะว่าคือการหาคู่เนี่ยจุดเริ่มต้นก็ต้องมาจากความเป็นเพื่อนนะฮะ
อืม
เริ่มต้นเขาอาจจะมาหาเพื่อนก่อนเขาคุยกัน
จริงๆ
ค่ะ
ไปแล้วเขาถูกใจเขาอาจจะพัฒนาความสัมพันธ์ไปเป็นคนรักกันก็ได้ครับ
อืม อืม
เท่าที่คุณปณัฐทราบหรือติดตามเนี่ยมีที่แบบสมหวังเป็นคู่สร้างคู่สมผ่านทาง thaimate.com ไหมครับ
ครับมีตอนนี้เรามีคู่แต่งงานที่เขารู้จักกันจากเว็บ Thaimate นี่นะฮะแล้วก็ไปแต่งงานกันเนี่ย10 คู่แล้วครับ
10 คู่นะฮะ
อืม
เป็น10 คู่ที่เขายินยอมที่จะเปิดเผย
เปิดเผยเข้าใจละ
อ่
กับทางเว็บ
ไอ้ที่ไม่เปิดเผย
า
เรานะฮะ
ค่ะ
ที่ไม่เปิดเผยคาดว่าก็มีอีกเยอะเหมือนกันครับ
ถามบก.ปลาแล้วกัน
ค่ะ
มีความเห็นยังไงบ้างกับการใช้สื่อ เนี่ยฮะประเภทนี้ไม่ว่าจะเป็นนิตยสารก็ดีหรืออินเทอร์เน็ตก็ดี
อือฮึ
ในการเขาเรียกว่าหาคู่คือแทนที่จะพึ่งพาพรหมลิขิต
หาคู่
ก็อย่างที่บอกค่ะประชากรล้นโลกพรหมลิขิตกรรมเทพคงทำงานไม่ทั่วถึงนะคะถ้าเราอยู่ในบ้านใช่ไหมคะ
ให้เป็นสื่อลิขิต
เราก็โอกาสที่จะเจอโอกาสที่จะพบปะน้อยลงถ้าเราเดินไปปากซอย
ก็อย่างน้อย
ช่วงเสาไฟฟ้ายังอาจจะเจอสักอันหนึ่งใช่ไหมคะ
ก็ อย่างน้อยก็วินขับมา
ใช่ไหมคะ
ไปไหม
ก็ยังเจอก็คือว่ามันเป็นช่องทางหนึ่ง
อือฮึ
เข้าใจ
ที่จะให้เราเนี่ยสามารถเลือกได้แต่เมื่อเราเข้าไปสู่ช่องทางนั้นแล้วไม่ว่าจะเป็นหนังสือนิตยสารสมัยก่อนมีลุงหนวดใช่ไหมคะที่ดัง
ค่ะใช่
คอลัมน์ลงหนวดมาลัยเสียงรัก
มากๆใช่ใช่
อืม
คือมันขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของคนที่จะใช้บริการประเภทนี้นะคะว่า
อืม
มันมีบางคู่ของคู่สร้างสมเองก็มีอยู่กินกันจนถึงทุกวันนี้ก็มีนะคะมีคู่ที่ประสบความสำเร็จก็มีแต่ว่า การที่เราจะรู้จักใครสักคนหนึ่งเนี่ย มันต้องดูด้วยว่าการที่เราจะติดต่อคบหากันเนี่ยเป็นยังไงการเขียนทางเว็บเนี่ยการเขียนก็จะต้องการที่คนเราไม่เจอหน้ากันใช่ไหมคะแล้วก็แชทกันก็จะใส่แต่สิ่งที่ดีของตัวเองไป
ใช่ใช่
ใช่ไหมคะก็ต้องคิดว่าไอ้สิ่งที่เขาพูดเนี่ยมันเป็นยังไงก็เหมือนกับนักการเมืองหาเสียง
ใช่
มันก็ต้องคือการโฆษณาใช่ไหมคะเกินจริงนิดนึงนั่นก็ต้องขึ้นอยู่กับวิจารณญาณค่ะเราเป็นเพียงช่องทางให้นะคะ
หนังสือเมื่อก่อนลงรูปถึงจะคาดตาก็ยังเห็น
ค่ะ
<laughs> พอเห็นเราใช่ไหมคะ
เออใช่ ขาดตา
ใช่
แต่ในอินเทอร์เน็ตนี่คือเราเขียนบรรยายมันก็ผสมอาจจะผสมความฝันเรานิดๆเราก็เขียนไป
ใช่ครับ
ใช้ภาษาเป็นตัวสื่อสารเวลาติดตามดู 3-4 ปีนี่เห็นอะไรบ้างไหมคะคนที่เข้ามาในเว็บของคุณปณัฐเองเนี่ยค่ะ
ครับก็บางคนก็อาจจะ ต้องการคุยหาเพื่อนคุยเพื่อฆ่าเวลา
อืมอืม
บางคนก็ เรียกว่ายังไงฮะ ก็คือคาดหวังอยู่ลึกๆเหมือนกันว่าถ้าเกิดคุยไปเรื่อยๆแล้วอาจจะเจอคนถูกใจ
อาจจะได้เจอคนถูกใจ
ฮะ
คือบางคนเนี่ยเวลา พิมพ์หรือแชททางอินเทอร์เน็ตนี่จะคล่องนะฮะ
ใช่
แต่
เวลาเจอตัวจริงอาจจะ
เวลาเจอตัวจริง
พูดไม่ออก
พูดไม่ออก
ไม่บางคนประหม่าจริงผมเป็นนะคุณปณัฐ
ค่ะ
ครับ
บางครั้งเนี่ยเราชื่นชมใครอยู่ในใจนะฮะ
อือฮึ
อือฮึ
มองระยะห่างๆเนี่ยเรารู้เลยว่าเราจะพูดอะไรกับเธอแต่พอเธออยู่ข้างหน้าเราจะพูดอย่างเงี้ย
ค่ะ
มันพูดไม่ออก
ไม่ออก ใช่
อืม
อืม
และทางอินเทอร์เน็ตบางที มันมีการเตรียมการมาก่อนได้แล้วเราสามารถที่จะนะฮะพิมพ์เพิ่ม
อ่า
มันอยู่ในมุมของเรา
ใช่
ใช่ถูกต้องที่คุณปลาพูดฉะนั้นก่อนจะ
ค่ะ ค่ะ อืม
จบช่วงนี้วันนี้อยากจะให้ทั้งคุณปลาและคุณปณัฐได้ฝากข้อคิด
ค่ะ
ทัศนะของการใช้สื่ออย่างนี้ในการหาคู่อะค่ะว่าถ้าเรา
อืม
ค่ะ
ใช้สื่อเป็นช่องทางหาคู่เนี่ย
ใช้อย่างไรให้เป็นประโยชน์โดยที่เราต้องระวังภัยที่จะตามมาด้วย
อืม
ใช้สื่อให้เป็นประโยชน์ใครก่อนดีคุณ
เชิญคุณปณัฐ
ผมก่อนก็ได้
ปณัฐก่อนแล้วกัน
ก่อนค่ะ
ครับ
ครับ
คืออินเทอร์เน็ตเนี่ยจริงๆเนี่ยมีประโยชน์มหาศาลนะฮะเป็นแหล่งความรู้เป็นห้องสมุดของโลกก็ว่าได้นะฮะแล้วก็เป็น
ครับ
ช่องทางที่ทำให้เราสามารถติดต่อสื่อสารกันได้สะดวกรวดเร็วนะฮะ ส่วนข้อเสียมันเนี่ยเราต้อง ก็คือเราต้องใช้อินเทอร์เน็ตเนี่ยอย่างมีสติและมีวิจารณญาณนะฮะ
อืม ค่ะ
ปัจจุบันนี้ต้องยอมรับว่าสื่อเนี่ยเข้าไปสู่ของ ทุกบ้านนะคะไม่ว่าจะเป็นหนังสืออินเทอร์เน็ตแล้วมันจะมีโทรศัพท์ตอนนี้ที่กำลังฮิตๆคือโทรศัพท์ 1900คุยกันนี่มันจะคุยกันได้ง่ายกว่าการแชทซึ่งคือการเขียนนะคะ
อ๋อ
โอ้ครับ
ใช่ไหมคะคุยกันเหมือนหนูคุยกับพี่ฮาร์ทอย่างเงี้ยได้ยิน
อือฮึ
อืม
เสียงพี่ฮาร์ทไม่โดยไม่เห็นหน้าเสียงหล่อ
นี่
แล้วคนสมัยนี้ตกหลุมรักง่ายค่ะ
โอ้โห
อะฮะ
สังเกตไหมคะ
ค่ะ
สังเกตคือคน คือไม่เชื่อว่าจะเข้าไปหาเพื่อนนะคะ
อืม
ต้องมีจุดลึกๆที่จะเข้าไปหาคู่
อืม
หาเพื่อนหาที่ไหนก็ได้เพื่อนที่เรียนก็มี
อืม
นี่ตรง
ใช่ไหม
อืม
ประเด็นตรงประเด็น
เหมือนอย่างปลาจะเข้า Thaimate นี่นะคะไม่หาเพื่อนหรอกหาคู่
นี่
ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้น
อืม
คือให้คิดว่าช่องทางหาคู่นะมันมีแต่เมื่อเราเข้าไปในช่องนั้นแล้วคุณทำยังไงคุณจะเดินถูกตรงช่องทางคุณไม่ตกไปข้างๆคุณดูคนที่เข้ามา
อือฮึ
ครับ
เพราะฉะนั้น ต้องมีวิจารณญาณค่ะ
ต้องขอขอบคุณคุณปลาและคุณปณัสเป็นอย่างสูงนะครับที่ได้มาให้ความกระจ่างเกี่ยวกับช่องทางอีกช่องทางหนึ่งในการหาเมทหาคู่ของเรานะครับเอาละครับก่อนที่จะพักชมโฆษณานะครับในช่วงนี้พูดคุยกันมานานแล้วเราอยากจะพาท่านผู้ชมไปพบกับ
ค่ะ
บางคู่ที่เขาประสบความสำเร็จพบปะพูดคุยกันจนเป็นคู่รักอย่างแท้จริงผ่านทาง thaimate.com
มันก็อยู่ในช่วงที่แบบต้องน่าจะมีใครสักคนหนึ่งก็พอดีน้องก็เล่นในเว็บ M เว็บอยู่ แล้วก็มันจะมี ชื่อช็อตหนึ่งขึ้นมาว่า รถไฟขบวนสุดท้ายแล้วนะอะไรประมาณนั้นเราก็น่าจะเข้าไปดูก็เลยสมัครสมาชิกทิ้งไว้ ก็ตั้งให้มันเก๋ๆว่า Princess Mook ก็คือกำลังมองหาเจ้าชาย ในโลกของอินเทอร์เน็ตเนี่ย เราจะหาคนจริงใจและคนรู้ใจเนี่ยมันน้อยมาก มันหน้าจอสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะ จริงๆแล้วเนี่ยอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันคือสื่อหนึ่งที่ทำให้คนสองคนมาเจอกัน ซึ่งมันก็ไม่แตกต่างกับสมัยก่อนซึ่งมันอาจจะเจอกันตามป้ายถนนรถเมล์อะไรเงี้ยแต่อินเทอร์เน็ตเนี่ยเป็นสื่อที่เราชักนำเรามาเจอกันปุ๊บ เราก็ต้องออกมาสู่โลกของความเป็นจริงละทีนี้เริ่มจะมีการโทรศัพท์กันคุยกัน ก็ ทิ้งช่วงไปสัก 2-3 วันเขาก็บอกไปบินนะอะไรอย่างเงี้ยก็กลับมาแล้วก็ message กลับมาเขาจะแบบ message หาเราตลอดเลยแล้วก็ โอ๊ยคนนี้ message มาเอ๊ะมันจะยังไงอะไรเปรียบเทียบกับคนอื่นที่เขาแบบมาคุยกับเราตรงๆมาขอจีบตรงๆ คนนี้เขาจะมาขอจีบตรงๆแต่คนอื่นนี่จะแบบมาเป็นเพื่อนเป็นอะไรอย่างเงี้ยก็เลยชอบประทับใจตรงที่ว่าเขาตรงๆเป็นคนติดดินเสมอต้นเสมอปลาย
คือผมกับเขาเนี่ยใช้เวลา ดูใจกันเนี่ยแค่8เดือนเองในการตัดสินใจที่จะแต่งงานกันหลายคนอาจจะดูว่าเฮ้ยเป็นเวลาที่แบบว่า สั้นนะแต่สำหรับตัวผมแล้วเนี่ยผมเคยผ่านการที่จะคบกับคนอื่นมาก่อนแล้ว ถึงแม้ว่าคนอื่นจะใช้เวลานานแต่ว่านานในลักษณะที่คบกับคนอื่นน่ะนั่นแหละคือเรียกว่าฉาบฉวยแต่สำหรับเขาเนี่ย8เดือนเนี่ยมันไม่ได้ฉาบฉวยเลยเพราะว่า เรามีกันและกันจริงๆในช่วง 8เดือนที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ แชทเนี่ยโอเคแชทหลายคนได้แต่การออกเดทหลายๆคนเนี่ยไม่เป็นสิ่งที่ไม่ดีเลยนะคะถ้าเจอใครแล้วแล้วคิดว่าใช่เลยเนี่ยควรจะหยุด เพื่อคนที่เรารักและคนที่เราใช่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะส่งผล ให้มีวันนี้ได้มานั่งตรงนี้ได้เพราะว่าเราเจอแล้วเราใช่แล้ว